สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมต่อนะครับเอ่ออย่างคลิปที่แล้วนะครับ ผมเคยพูดไปนะครับเรื่อง เอ่อการเฉลยปัญหามอนตี้ฮอลล์นะครับ ซึ่งในตอนท้ายๆคลิปเนี่ยนะครับ ผมได้ พูดถึง Bayes theorem ไว้ พอคร่าวๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้เจาะลึกนะครับ ผมบอกแค่วิธีการนำไปใช้ประโยชน์นะ ซึ่ง คราวนี้นะครับผมจะมาเจาะเรื่อง Bayes theorem ซะหน่อย ก็ก็ไม่เจาะลึกหรอกนะครับ แค่จะบอกที่มาแล้วก็บอกวิธีการนำไปใช้เฉยๆนะครับ โดย ทฤษฎีบทของ Bayes เนี่ยนะครับ มันมีจุดเริ่มต้นมาจากสิ่งที่เรียกว่า ความน่าจะเป็น แบบมีเงื่อนไข ความน่าจะเป็นแบบมีเงื่อนไขนะครับ หรือว่า ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายก็คือ มีเหตุการณ์ ที่ ไม่เป็น อิสระจากกัน เหตุการณ์ที่ไม่เป็นอิสระจากกันเนี่ยแปลว่าอะไร คืออย่างนี้ครับ ถ้าหากว่าเราเรียนในความรู้ชั้นม.ปลายนะครับ เราจะ รู้ว่า P A intersect B ก็คืออันนี้คือ P นี่เป็นไม่ใช่ power set นะ อันนี้เป็น probability นะครับ probability ก็คือความน่าจะเป็น เท่ากับ P A คูณกับ P B นะครับ ตัวอย่างง่ายมากนะครับ อย่างเช่น สมมติว่า คุณมี ลูกเต๋า ลูกเต๋าหนึ่งลูกนะครับ กับเหรียญหนึ่งเหรียญ ลูกเต๋าหนึ่งลูกเนี่ยมีกี่เหตุการณ์ครับ ลูกเต๋าหนึ่งลูกเนี่ยมีหกเหตุการณ์เนาะ ก็มีออกแต้มหนึ่งถึงหกนะครับ ส่วนเหรียญหนึ่งเหรียญก็มีสองเหตุการณ์ ก็คือไม่หัวก็ก้อยนะครับ ถ้าสมมติว่า คุณอยากหา sample space ของการ โยนลูกเต๋าหนึ่งลูกกับเหรียญหนึ่งเหรียญพร้อมกันเนี่ยนะครับ คุณก็หาได้ง่ายมาก มันก็คือหกคูณสอง มันจะได้เป็นสิบสองเหตุการณ์ถูกไหม อ่า แล้วก็ความน่าจะเป็นแต่ละอย่าง ก็คือเอ่อ P ของ ลูกเต๋า อ่า intersect กับเหรียญเนี่ยนะครับ ก็คือเท่ากับ P ของ ลูกเต๋า คูณกับ P ของเหรียญนะครับ อ่าสมมุติว่าผมต้องการหาเอ่อโอกาสที่ ลูกเต๋าจะออกแต้มหนึ่ง แล้วก็เหรียญออกแต้มหัวอย่างเงี้ย ก็ สมมติลูกเต๋าโอกาสที่ลูกเต๋าจะออกแต้มหนึ่งเป็นเท่าไหร่ล่ะก็หนึ่งในหก โอกาสที่เหรียญจะออกแต้ม เอ้ยไม่ใช่สิออกหัวเป็นเท่าไหร่ล่ะก็หนึ่งในสอง คูณกันก็หนึ่งในสิบสองโอเคง่ายๆ แบบนี้ใช้ได้ครับกรณีที่เหตุการณ์ทั้งหลายเป็นอิสระจากกัน คำว่าเหตุการณ์ทั้งหลายที่เป็นอิสระจากกันเนี่ยนะครับก็คือสมมติว่า ลูกเต๋ากับเหรียญเนี่ยปกติเนี่ยนะครับ แน่นอนการโยนลูกการออกแต้มของลูกเต๋าโอเคไม่มีผลต่อการออกแต้มของเหรียญการออก การออกแต้มของเหรียญเนี่ยก็ไม่มีผลต่อการออกแต้มของลูกเต๋าถูกไหม เราเลยคิดแบบนี้ได้แต่ถ้าสมมุติว่าคราวนี้ผมใช้ ลูกเต๋าธรรมดา กับอีกอันหนึ่ง เป็นเหรียญ วิเศษ กล่าวคือถ้าเหรียญ ออกแต้มหัว ลูกเต๋า จะออกแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอะไรก็ได้ แต่ถ้าออกก้อย ลูกเต๋าจะออกแค่หนึ่ง สาม ห้าไม่ออกสอง สี่ หกอ่ะอามาจะมีพลังงานวิเศษบางอย่างอะไรคุณจินตนาการก็ได้นะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ คุณจะไม่สามารถคำนวณได้นะครับคุณไม่สามารถคำนวณได้นะครับแบบนี้คุณต้องคำนวณให้ลึกกว่านี้อีก โดย มันมีอยู่อย่างหนึ่งก่อนที่จะไปเรื่อง เอ่อการคำนวณนะครับก็คือเรื่องความเป็นอิสระจากกันของเหตุการณ์เนี่ย มีหลายคนดูไม่ออกนะครับหลายคนเนี่ยมักจะใช้แบบ สัญชาตญาณหรือตรรกะตอบเอาเลยอย่างเช่นเอ่ออย่างเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับ ก็ ไม่เป็นอิสระจากกัน ถ้าถามหาเหตุผลว่าเพราะอะไรถึงเป็นอิสระเขาก็อาจจะตอบง่ายๆว่าเออก็ การออกแต้มของลูกเต๋าไม่มีผลต่อการออกแต้มของเหรียญการออกแต้มของเหรียญก็ไม่มีผลต่อการออกแต้มของลูกเต๋า ส่วนไอ้นี้เนี่ยไม่เป็นไม่เป็นอิสระจากกันเพราะอะไรเพราะว่า ง่ายๆเลยก็คือ เอ่อการออกแต้มของลูกเต๋าเนี่ย มันไม่เป็นอิสระจากการ ออกแต้มของเหรียญใช่ไหมเพราะว่าถ้าหากว่าเหรียญออกหัวโอเคลูกเต๋าออกอะไรก็ได้แต่ถ้าเหรียญออกก้อย ลูกเต๋าก็จะโดนบังคับให้ออกสามแต้มนี้เท่านั้นโอเคไม่เป็นอิสระ แต่ว่าการมองแบบนี้เนี่ยนะครับบอกเลยว่าผิดนะครับเพราะว่า ถูกอยู่ว่าการมองแบบนี้เนี่ยมันอาจจะช่วยได้ในปัญหาง่ายๆนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณไปเจอปัญหาแบบยากๆและซับซ้อนกว่านี้เข้าเนี่ย คุณอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่ออกเลยว่ามันเป็นอิสระหรือเปล่า อ่ะลองดูตรงนี้ก่อนอ่ะนี่เป็นกระดาษรียูสนะโดนโลกร้อนหน่อยไม่อยากใช้กระดาษ ใหม่นะ โอเค เอ่อสมมติผมมีไพ่ หนึ่งสำรับ ไพ่หนึ่งสำรับมีผมผมไม่นับโจ๊กเกอร์นะไพ่สิบสองใบเนาะ ไพ่หนึ่งสำรับมีไพ่สิบสองใบนะครับมีไพ่เอสนะครับ สี่ใบ มีไพ่ โพธิ์ดำนะครับอ่า ว่าที่เลยนะกี่ใบอ่ะสิบสามใบ มีเอสโพธิ์ดำกี่ใบครับ เอทโพดำมีใบเดียวเนาะ คราวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่าผมถามว่าโอกาสที่จะได้เอทโพดำเป็นเท่าไหร่ ผมอาจเขียนแบบนี้โอกาสที่จะได้เอทโพดำเนี่ยคือเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะรู้นะครับเอทโพดำเนี่ยมีใบเดียวเนาะ คือมีใบเดียว โอกาสที่จะสุ่มหยิบได้ไพ่หนึ่งสำรับมีห้าสิบสองใบก็หนึ่งในห้าสิบสองนะครับ แต่มันจะเท่ากับอันนี้หรือเปล่า มันเท่ากับ พี เอ คูณกับ P โพดำหรือเปล่า เท่าไหม พี เอ โอกาสที่จะจะได้ A นะครับ โอกาสที่จะได้ไพ่เบอร์ A เนี่ยก็คือสี่ในสิบสาม โอกาสที่จะได้ไพ่โพดำก็สิบสามเอ้ยสี่ในห้าสิบสอง โอกาสที่ได้ไพ่โพดำมีสิบสามในห้าสิบสองนะครับ อ่าสี่กับสิบสามต่อห้าสิบสองโชะเหลือหนึ่งในห้าสิบสอง โอเค เท่ากัน สองนี้เท่ากัน อ่าคราวนี้คุณก็จะบอกว่าก็โอกาสหยิบได้ไพ่ A กับโอกาสหยิบได้ไพ่โพดำเนี่ยมันเป็นอิสระจากกันไง อ่ะคราวนี้ผมลองเปลี่ยนใหม่ ไพ่หนึ่งสำรับเหมือนเดิมนะ แต่คราวนี้เนี่ยมีห้าสิบเอ็ดใบสองข้าวหลามตัดหาย ก็คือไพ่นี้ก็เหมือนเดิมทุกประการครับ แต่ว่าไพ่สองข้าวหลามตัดหายนั่นเอง A กี่ใบครับ A มีสี่ใบเหมือนเดิม โพดำก็สิบสามใบเหมือนเดิม เอทโพดำก็ใบเดียวเหมือนเดิม คราวนี้เรามาคำนวณแบบใหม่สิ เอทโพดำนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ ก็เพราะเอทโพดำมีใบเดียวกับจากไพ่กี่ใบห้าสิบเอ็ดใบ อ่าห้าสิบเอ็ดใบนะ ดูซิมันเท่ากับ พี เอ คูณ P โพดำหรือเปล่า พี เอ โอกาสที่ได้ให้เบอร์ A ก็คือสี่จากห้าสิบเอ็ดถูกไหมสี่ในห้าสิบเอ็ดอ่าเพราะไพ่มันหายไปใบหนึ่งคูณกับโอกาสของที่จะได้หยิบได้ไพ่โพดำคือเอ่อสิบสามในห้าสิบเอ็ดนะ คูณกันห้าสิบสองในสองพันหกร้อยเอ็ดเท่ากันไหมสองนี้เท่ากันไหมไม่เท่ากันนะครับสองนี้คือไม่เท่ากันอ้าวคราวนี้คุณจะยังสรุปอยู่หรือเปล่าว่าโอกาสได้เอทกับโอกาสได้โพดำเนี่ยเป็นอิสระจากกันบอกผมจะบอกคุณว่าเอ่อการมองด้วยตาเปล่าอย่างเดียวนะครับสำหรับบางปัญหาที่ค่อนข้างยากและซับซ้อนเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้บ่งบอกคุณเสมอไปมันอาจจะไม่ได้บ่งบอกว่ามันเป็นอิสระจากกันหรือเปล่านะครับคุณต้องใช้การคำนวณแบบนี้ก็คือถ้าหากว่าโอกาสของ พี เอ intersect B เนี่ยเท่ากับ พี เอ พี บี นะครับก็ต่อเมื่อ A และ B เป็นอิสระ จากกัน เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่า P ของ A intersect B เนี่ย ไม่เท่ากับ พี เอ คูณกับ พี บี ก็ต่อเมื่อ A และ B ไม่เป็น อิสระ จากกัน โอเคเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าหากว่า หากคุณคำนวณแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นไปตามเงื่อนไขที่สองก็คือเอ่อ พี เอ intersect B เนี่ยไม่เท่ากับ พี เอ คูณ พี บี ต่อต่อให้คุณมองแล้วคุณอาจจะ คิดในใจว่า มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยแต่ถ้ามันไม่เท่ากันคุณจงรู้ไว้เลยครับว่า เหตุการณ์สองเหตุการณ์นั้นไม่เป็นอิสระต่อกัน คราวนี้นะครับ แน่นอนว่าในเมื่อ เหตุการณ์ที่ไม่เป็นอิสระจากกันเนี่ยนะครับ สมการนี้เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วอันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว แล้วใช้สมการไหนแทนล่ะ เขาให้ใช้สมการนี้ครับ พี เอ intersect B เนี่ยเท่ากับ พี เอ คูณกับ พี บี เมื่อเกิด A ผมเคยบอกไปคร่าวๆแล้วครับตัวนี้มันคือโอกาสที่อ่า มันคือโอกาสที่ จะเกิด B เมื่อเกิด A ก็อ่าต่างจากสมการนี้นะครับต่างจากสมการนี้สมการนี้ต่างกันโดยถ้าหากว่า A กับ B เป็นอิสระจากกันเนี่ยนะครับ ไอ พี บี เมื่อเกิด A เนี่ยมันก็จะเท่ากับ พี บี ตัวนี้เองนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้ไม่ได้กับทุกอัน อันนี้ใช้ได้นะครับ ถ้าเราลองประยุกต์ใช้กับ A กรณีที่สองลองดูลองลองดูนะ P A โพดำเนี่ยนะครับ แล้วก็มองใหม่แล้วมองเป็น พี เอ คูณกับ P ของ โพดำ เมื่อเกิด A ก็คือโอกาสที่หยิบได้ไพ่โพดำเมื่อหยิบได้ เอท เรามองใหม่นะมองใหม่เลย โอกาสที่หยิบได้ เอท โพดำก็ หนึ่งในห้าสิบสองเท่าเดิมเอ้ยหนึ่งในห้าสิบเอ็ดเท่าเดิมนะครับ ดูซิจะดูซิว่ามันจะใช้ได้ไหม พี เอ โอกาสที่ไพ่เอทก็สี่ในห้าสิบเอ็ดนะ คราวนี้เรามองใหม่ โอกาสที่จะหยิบได้ไพ่โพดำเมื่อหยิบได้ไพ่เอท ถามว่าตรงนี้คือเท่าไหร่เอ่อคิดง่ายๆครับว่า โอกาสที่หยิบได้ไพ่โพดำเมื่อ เมื่อหยิบได้เอทคุณคิดง่ายๆครับว่าถ้าสมมติคุณหยิบได้เอทนะ สมมติว่าคุณหยิบไพ่ใบหนึ่งแล้วมีคนบอกว่าเอ้ยนี่เอท โอกาสที่มันจะเป็นเอทโพดำมีเท่าไหร่ล่ะ เอทเนี่ยนะครับมีอยู่สี่ดอกถูกไหมโพดำโพแดงดอกจิกข้าวหลาม โอกาสที่คุณจะได้เอทโพดำโอกาสที่ที่ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ย รู้ว่าไพ่ใบนั้นคือเอทโอกาสที่มันจะเป็นโพดำก็คือหนึ่งในสี่ ถูกไหม ตัดกันดิเหลือเท่าไหร่หนึ่งในห้าสิบเอ็ด อ้าวเท่ากันนี่แสดงว่าสมการนี้เนี่ยครับใช้ได้สมการนี้ใช้ได้นะครับ มันก็เลยนำไปสู่ทฤษฎีบทของเบส ที่เป็นสมการแบบนี้ก็คือ P A intersect B เนี่ยนะครับ เท่ากับ P A คูณกับ P B เมื่อเกิด A นะ แบบนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกัน คุณรู้ว่าไอ้ P A intersect B เนี่ย สองนี้เนี่ยมันมีสมบัติการสลับที่มันเท่ากับ P ของ B intersect A ด้วยนะครับ มันเท่ากับ P B คูณกับ P ของ A เมื่อเจอกับเมื่อเกิดเหตุการณ์ B นะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จับสองสมการนี้เท่ากันสิ มันจะได้เป็นเอ่อ พี บี อันนี้เขียนลงมานะ พี บี คูณกับ P A เมื่อเกิด B เท่ากับ อันนี้ผมเขียนลงมานะ พี เอ คูณกับ P ของ B เมื่อเกิด A จับย้ายข้าง เอานี้ลงมาย้ายข้างครับผม จะเป็น P ของ A เมื่อเกิด B เท่ากับ พี เอ คูณกับ พี บี เมื่อเกิด A หารด้วย พี บี นี่ครับ เป็นสมการของ เบส ซึ่งผมก็คิดว่า ผมคิดว่าสมการนี้เป็นสมการสำคัญนะ แต่ว่ามันก็ไม่ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดสมการพลิกโลก ซึ่งผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจนะว่าทำไม ความจริงมันสำคัญมากนะ สมการนี้สำคัญมาก ใช้ใช้คำนวณความน่าจะเป็นแบบมีเงื่อนไขได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ โอเค ได้สมการนี้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะลองมาดูการใช้การประยุกต์กันว่าจะใช้ยังไงนะครับ
อย่างปัญหานี้นะครับผมก็ดัดแปลงมาจากปัญหา The Bertrand's Box นะครับ โดยผมจะเอาเอ่อผมเรียกว่าเบี้ยแล้วกันนะ อันนี้เป็นสีขาวสองอันนะครับ อันนี้เป็นสีดำสองอัน อันนี้เป็นขาวกับดำอย่างละอันนะครับ คราวนี้ผมจะใช้ถ้วยนะครับครอบไว้แบบนี้นะครับ แล้วคราวนี้ผมจะทำการสลับโอเค คราวนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน คราวนี้เนี่ย ถ้าถามว่าโอกาสที่ผมจะเลือกถ้วยใดถ้วยหนึ่งแล้วถ้วยนั้นเนี่ย มีโอกาสเป็น เอ่อ สีขาวกับสีดำนะครับ ถามว่าโอกาสเป็นเท่าไหร่ โอกาสคือหนึ่งในสามถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ย ผม ผมจะแอบโกง ก็คือผมจะลองแง้ม แง้มดูอันหนึ่ง สมมติผมจะ ผมจะเลือก เอ่อ แง้มดูถ้วยนี้นะ ผมแง้มดูนะ อ่า อ่า ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว นี่เป็นสีดำนะครับ ผมเห็นแล้วนี่เป็นสีดำ นั่นเท่ากับว่าถ้วยใบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าไม่ขาวดำก็ต้องดำดำถูกไหมครับ อ้าว คราวนี้แหละปัญหาเกิดขึ้นก็คือ ในเมื่อถ้วยนี้เป็นขาวดำหรือดำดำเนี่ย มีโอกาสครึ่งต่อครึ่ง ก็คือมีโอกาสหนึ่งในสอง แต่ว่าแต่เดิมเนี่ย เผมบอกไปแล้วว่าโอกาสที่จะได้ถ้วยขาวดำเนี่ย มันคือหนึ่งในสาม หรือว่าการเปิดแง้มดูให้เห็นตัวสีดำเนี่ย มันจะเพิ่มโอกาสจากหนึ่งในสามให้กลายเป็นหนึ่งในสองได้เหรอ อ่านี่แหละครับคือปัญหา Bertrand's Box
โอเค จากโจทย์ปัญหาที่ผมเสนอไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็อยากให้ผมบอกว่า เอ่อถ้าสมมติว่าคุณเนี่ย มีถ้วยที่ใส่ อันนี้ผมเขียนเป็นตัวย่อนะ ขาวขาวขาวดำแล้วก็ดำดำเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณ จัดเรียงใหม่นะครับ โดยที่คุณเองก็ไม่รู้ คราวนี้เนี่ยคุณเลือกสุ่มหยิบมาตัวหนึ่งแล้วคราวนี้คุณไปเจอเบี้ยดำเข้า แน่นอน อีกตัวหนึ่งไม่ดำก็ขาวนะครับ อ่าถ้านี้ก็เป็นดำดำตัวนี้ก็จะเป็นขาวดำเนาะ โอกาสครึ่งต่อครึ่ง แต่ว่า เอ่อ ในเมื่อโอกาสครึ่งต่อครึ่งเนี่ยแสดงว่าโอกาสที่จะได้เอ่อ ขาวดำในตอนนี้เนี่ยครับเท่ากับหนึ่งในสอง อ่าอันนี้คือตอนนี้นะ แต่โอกาสที่จะได้ขาวดำในตอนแรกในตอนแรกนะ โอกาสก็คือหนึ่งในสาม อ่าเนี่ยครับปัญหาคือถ้าสมมติคุณแง้มเจอ เจอเบี้ยตัวสีดำนั่นเท่ากับว่าโอกาสมันจะเพิ่มขึ้นจากหนึ่งในสามเป็นหนึ่งในสองเลยเหรอ โอเคเราจะลองมาใช้ทฤษฎีบทของเบย์ในการหาคำตอบนะครับโดยผมจะกำหนดให้เอ่อ A เนี่ยนะครับคือ เหตุการณ์ที่ เอ่อ เหตุการณ์ที่ จะ หยิบได้ อะไรดีขาวดำขาวดำอ่ะ กับ B คือ เหตุการณ์ที่ จะ เจอ ดำ อ่ะก็คือที่แง้มแล้วนะที่ แง้มแล้วก็คือแง้มแก้วแล้วเนี่ยนะครับ จะเจอกับดำอ่าจะเจอกับดำนะ คราวนี้เนี่ยโอกาส อันนี้เนี่ยนะครับโอกาสที่เราอยากได้คืออะไรก็คือ P ของ A เมื่อเกิด B นะครับ คืออะไรถ้าอ่านง่ายๆก็คือเป็นความน่าจะเป็นที่ จะหยิบได้ที่เราจะได้ แก้วที่มีขาวดำ เมื่อ แง้มแล้วเจอ เบี้ยดำนั่นเองนะครับ แล้วก็เขียนได้เป็น พี เอ คูณกับ พี บี เมื่อเกิด A หารด้วย พี บี เนาะแทนค่าเลยนะครับ พี เอ โอเหตุการณ์ที่จะ หยิบได้ขาวดำอ่าในตอนแรกเรารู้แล้วมันคือเท่าไหร่มันคือหนึ่งในสามเนาะ หนึ่งในสามเนาะ คราวนี้ พี บี เมื่อเกิด A ก็คือโอกาสที่แง้มแล้วจะเจอจะเจอ จะเจอเบี้ยดำนะครับเมื่อ เราหยิบได้ขาวดำแล้ว เมื่อเราหยิบได้ขาวดำแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่จะแง้มแล้วเจอดำเป็นเท่าไหร่ คำตอบก็คือหนึ่งในสองเพราะว่าไม่เจอขาวก็เจอดำโอกาสเจอดำก็หนึ่งในสอง หารด้วย
พี บี นะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่แง้มแล้วจะเจอดำก็คิดง่ายๆครับว่ามันมีเอ่อเบี้ยขาวอยู่สามอยู่สามเบี้ยเนาะแล้วก็เบี้ยดำก็มีอีกสามเบี้ยก็โอกาสครึ่งต่อครึ่งนะครับก็คือหนึ่งในสองหรือคุณไอคิดแบบนี้ก็ได้ว่าเอ่อโอกาสที่หยิบจะเจอแต้มดำเนี่ยมีสองกรณีอ่าที่จะอ่าแงแง้มสิแง้มแง้มเจอเบี้ยดำเบี้ยดำนะมีสองกรณีก็คือเจอไปหยิบเป็นเจอดำดำกับอันนี้เป็นขาวดำซึ่งโอกาสที่มันจะเป็นดำดำเนี่ยก็คือหนึ่งในสามถูกไหมอ่าแต่ว่าเปิดแล้วเนี่ยเจอเบี้ยดำแน่ๆเป็นหนึ่งแต่โอกาสที่จะได้ขาวดำก็หนึ่งในสามเหมือนกันและโอกาสที่จะได้จะเปิดเจอเบี้ยดำเนี่ยก็โอกาสเป็นครึ่งโอกาสก็จะเป็นครึ่งต่อครึ่งนะครับโอกาสที่จะเจอเบี้ยดำเป็นครึ่งต่อครึ่งก็จะเป็นหนึ่งในสองเนาะอ่าอันนี้ก็จะโอกาสหนึ่งในสามอันนี้โอกาสหนึ่งในหกรวมกันนะครับหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนหกเนาะมันจะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับได้เหมือนกันนะได้คำตอบเหมือนกันนะคราวนี้มาลองดูตรงนี้นะครับหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองตัดไปเหลือหนึ่งส่วนสามนั่นเท่ากับว่าเอ่อโอกาสที่จะหยิบได้เอ่อแก้วที่มีขาวดำเนี่ยนะครับเมื่อแง้มและเจอแง้มและเจอเบี้ยดำเนี่ยนะครับเท่ากับหนึ่งในสามเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่ว่าเมื่อเปิดเครื่องแง้มเจอตัวดำแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้ขาวดำมันจะเป็นหนึ่งในสองแนวคิดนี้ผิดถนัดโอกาสคือหนึ่งในสามเท่าเดิมจบแล้วครับปัญหา Bertrand's Box
โอเคโจทย์ต่อไปนะครับอันนี้เป็นโจทย์ประยุกต์เพิ่มเติมนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าในในความเป็นจริงมีไหมนะแต่ว่าผมคิดว่ามีจริงแล้วก็น่าจะใช้ได้ด้วยนะครับก็คือคุณลองจินตนาการว่ามีเกาะแห่งหนึ่งนะครับเป็นเกาะกลางทะเลอ่าอันนี้จินตนาการให้มันเป็นเกาะหน่อยแล้วกันนะอ่าซึ่งเป็นเกาะที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากนะครับมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์และคราวนี้เนี่ยแต่ว่าด้วยความอุดมสมบูรณ์เนี่ยครับมันมีเชื้อไวรัสมีไวรัส A แล้วก็ไวรัส B นะครับไวรัส A กับไวรัส B นะครับอยู่ในเกาะแห่งนี้ซึ่งเป็นไวรัสที่อันตรายเป็นไวรัสที่อันตรายนะแล้วก็ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปเที่ยวนะครับแต่มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนักท่องเที่ยวนะเข้าไปนะครับซึ่งมีโอกาสติดไวรัสนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือติดแน่ๆติดแน่ๆครับเพราะมันติดง่ายติดแน่ๆแต่คราวนี้ ซึ่งมีโอกาส เป็น ไวรัส A หรือ B อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าคือไม่ติด A ก็ติด B อ่ะโอกาสครึ่งต่อครึ่ง คราวนี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ย อ่า รู้ว่า มีอาการ ที่เป็นไปได้ หกกรณี หกกรณีเนาะที่เกิดจากเชื้อไวรัส A กับ B เนี่ยนะถ้าหากว่าติดก็จะมีอยู่หกอย่างนะครับก็ไล่ไปเลยตั้งแต่ มีไข้ ปวดหัว เป็นหวัด อ่าอันนี้ผมสมมุติเองนะอันนี้คือคือผมสมมุติเองทั้งหมดเลยนะ มีไข้ปวดหัวเป็นหวัด ปวดท้อง เอ่อ ง่วงบ่อยหรือว่าอาจจะ ท้องเสียอะไรเงี้ย ผมเรียกว่าอาการนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ โอเคคราวนี้ นักท่องเที่ยวรายนั้นเนี่ยนะครับ ต่อมา หลังจากกลับมาเนี่ยนะครับ พบว่า ตัวเอง มีไข้ อ่าเพราะตัวเองมีไข้นะ นั่นก็เท่ากับว่ามีอาการนี้เนี่ยมีอาการแบบนี้หนึ่ง ซึ่งนายเอเอ้ยน้องเที่ยวน้องเที่ยวสิน้องเที่ยว น้องเที่ยวก็ ไป เอ่อไปหาหมอ ไปหาหมอคนที่หนึ่งนะ หมอคนที่หนึ่ง ไปหาหมอคนแรกนะครับโดยที่ เอ่อ หมอคนแรกเนี่ยรู้ว่า ถ้าติด A ถ้าติด A เนี่ย มันอาจจะเป็นอาการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อาจจะเป็นอาการอาการหนึ่งโอกาสเท่ากันหมดเลย ถ้าติด B ก็เหมือนกันก็คือโอกาสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ คราวนี้เนี่ย แน่นอนว่า ถ้าหากว่าเอ่อ เอ่อยังไงล่ะ มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมีอาการหนึ่งเห็นไหมโอกาสมันเท่ากันทั้งคู่นะครับก็คือไม่ติด A ก็ติด B โอกาสเท่ากันทั้งคู่เลยถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะหมอก็จะทำการ โยนหัวก้อยจ่ายยานะครับ ก็คืออ่ะก็สุ่มๆด้วยกันไม่ติด A ก็ติด B แหละก็จ่ายยาเลย เอ่อก็อาจจะจ่ายยากำจัด A หรืออาจจะจ่ายยากำจัด B ก็ได้แล้วแต่หมอนะครับคราวนี้นักท่องเที่ยวไม่ไว้ใจ ไปหาหมอ คนที่สอง ปรากฏว่าหมอคนที่สองเนี่ยมีความรู้มากกว่าหมอคนแรก เขารู้ว่าถ้าติด A อากาศโอเคอาการโอเคเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะ แต่ถ้าติด B จะมีปรากฏอาการแค่หนึ่ง สาม ห้าคือจะไม่ปรากฏอาการสอง สี่ หกนั่นเองก็คืออาจจะเป็นมีไข้เป็นหวัดง่วงบ่อยอะไรเงี้ยหนึ่ง สาม ห้าเนี่ยนะครับเรียงลงมาเลยเนี่ยแต่จะไม่ปรากฏอาการอย่างอื่นนะครับคราวนี้เนี่ยนี่แหละครับคือความน่าจะเป็นแบบมีเงื่อนไขแบบนี้ต้องใช้ทฤษฎีบทของเบย์ในการคิดถ้าสมมติว่าเราเป็นหมอคนที่สองเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะเราก็ลองคิดเลยครับผมก็คือเรากำหนดให้ A เนี่ยนะครับเท่ากับเเหตุการณ์ที่จะติดไวรัส A ไวรัส A นะ B เท่ากับเหตุการณ์เอ้ยไม่ใช่ไม่เอา B เอาหนึ่งเลยเอาหนึ่งเลยที่จะมีอาการหนึ่งก็คืออาการเป็นไข้อย่างที่บอกไปก็คือคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือ P A เมื่อเกิดหนึ่งถูกไหมเพราะว่าในโจทย์ก็คือโอเคนักท่องเที่ยวเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีอาการหนึ่งแล้วมีอาการหนึ่งแล้วสิ่งที่หมอคนนี้เนี่ยอยากรู้ก็คือเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวคนนี้จะติดไวรัส A ก็คือถ้าเขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์แบบนี้ก็คือเป็นความน่าจะเป็นที่จะติดไวรัส A เมื่อพบอาการหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับเท่ากับเท่าไหร่แทนค่าไปเลย พี เอ คูณกับ P P หนึ่งเมื่อเกิด A หารด้วย P หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ พี เอ โอกาสที่ติดไวรัส A ก็โอเคหนึ่งในสองโอกาสที่จะเกิดอาการหนึ่งเมื่อเอ่อเกิดเมื่อติดไวรัส A แล้วเมื่อติดไวรัส A แล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันจะปรากฏอาการได้หกอาการโอกาสเท่ากันหมดนะครับก็โอกาสก็หนึ่งในหกนะส่วนด้วยโอกาสที่จะออกอาการหนึ่งก็ไอ้ต้องคำนวณหน่อยนะครับไล่จากกรณีนี้ก่อนคือถ้าติด A โอกาสติด A คืออะไรโอกาสติด A เนี่ยคือหนึ่งในสองถูกไหมโอกาสที่ออกอาการหนึ่งล่ะก็หนึ่งในหกโอกาสเป็นเท่าไหร่หนึ่งในสิบสองคราวนี้ถ้ากรณีที่สองถ้าติดไวรัส B ล่ะถ้าติดไวรัส B เนี่ยครับโอกาสก็หนึ่งในสองโอกาสที่ออกอาการหนึ่งเป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งในสามนะเพราะว่าสามอาการนี้โอกาสออกเท่ากันหมดหนึ่งในหกครับแล้วก็หนึ่งในสิบสองเนี่ยบวกหนึ่งในหกซะได้อะไรเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสองในสิบสองเนาะโอกาสได้สามในสิบสองหรือเท่ากับหนึ่งส่วนสี่อ่าอันนี้เป็นหนึ่งส่วนสี่นะคำตอบคือเท่าไหร่คำตอบจะเป็นหนึ่งส่วนสิบสองหารด้วยหนึ่งส่วนสี่นะครับคำตอบคือหนึ่งส่วนสามอ่านั่นเท่ากับว่าโอกาสที่
เอ่อเนี่ยหนึ่งส่วนสามเนี่ยคือโอกาสที่นักท่องเที่ยวคนนี้จะติดเชื้อไวรัส A เมื่อเกิดอาการหนึ่ง ก็คือโอกาสหนึ่งส่วนสามนั่นหมายความว่าโอกาสที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะติดไวรัส A เนี่ยเท่ากับหนึ่งในสามถูกไหม ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่นักท่องเที่ยวคนนักท่องเที่ยวคนนี้จะติดไวรัส B จึงเท่ากับ คือโอกาสที่นักท่องเที่ยวคนนี้จะติดไวรัส B เนี่ยเมื่อเจอหนึ่งเนี่ยครับจึงเท่ากับ สองในสาม ดังนั้นเนี่ย หมอคนนี้ก็เลยจัดการก็คือให้ยาเพื่อไป กำจัดไวรัส B นั่นเอง อ่าจบแล้วครับโจทย์สำหรับการประยุกต์ Bayes theorem